หวัดดีจ้ะทุกคนนี่ก็เป็น อี พี สองแล้วนะสำหรับเขาใหญ่ Day สองเนาะวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วเราไปที่ไหนกันบ้างก่อนกลับนครราชสีมาเดี๋ยวตามไปดูกันเลยไปจ้ะ
ขี่ม้าขี่ม้าสามร้อยที่นี้ขี่ม้าแล้วม้าหลังหัก
เอาไหม
เลย
ขี่ม้าไหมพายเรือฟรี แล้วก็ถ้าไม่ไม่พายเรือก็ไปซื้อของกิน
ไม่พาย
ลดสี่สิบบาท
เฮ้ยเด็กน้อยน่ารักจังดูสวยมากเลย
ที่รักมันเจ็บมันต้องใส่
ใช่เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นนะ ไหวป่ะตอนนี้
ไหวไหว
ไป
มันเป็นที่เตือนพนักงานให้พนักงานถ่ายรูป กินแล้วก็เลย งง
มาสิ เฮ้ยมันน่ารักคิดถึงลูกปัดเลยทรงคล้ายเลย มีร้านกาแฟ
ไปดูแกะ ไปดูแกะไปเอา เอาให้แกะ
เออแต่ว่า
เราสามารถติดคนชัด
น่ารัก
ไปไปถ่ายรูปก่อน
อันนี้ก็อันนี้เนาะอีก
ระดับเร็ว
แต่ว่าจริงๆก็งงคือกันว่าเป็นหยังคือบ่อยู่หันวันอาทิตย์เพราะมันเป็นวันหยุดอยู่แล้ว
เอาเลี้ยงย่าไปทางลูก
น่ารักจัง
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ไม่กัดน้องนิ่งมากเลย
สั่งค่ะละสามสิบห้าบาท
อืม น้องเชื่องกว่าหมาที่บ้านอีก
ครับนี่ด้วยครับให้มันหรอก
หรือ
ถ่ายเฉยๆเอาหรือกวน
มันจะเดินมาหาน้องเมย์ไหมล่ะถ้าน้องเมย์ไม่มี อาหาร
ให้น้องตัวใหญ่นะคะ
เออไปดูไปไปดู เฮ้ยน่ารักว่ะ น่ารัก มีเบบี <laughs> โอ้ เฮ้ยมันมีแต่ตัวน่ารักแล้วทำไมตัวนี้มายืนอยู่ตัวเดียวอะ น้องไปแล้ว ถ้าไม่ ถ้าไม่มีอาหารเขาก็ไม่เขาก็ไม่มามาหาเรา ถ้าไม่มีอาหารเขาก็ไม่มาหาเรา เราก็เลยง่ายๆน่ารักเชียว นี่น้องเมย์จับตัวนี้
ไอ้น้ำปั่นหน่อยน้ำปั่นไม่เอาน้ำปั่น
<laughs> ลูบหัวน้องได้นะลูบหัวน้องได้
ควรให้นะ ควรเอาอาหารให้ดีดีกว่า
อืม
ตรงไหนชัดถ่ายเลย
ไม่งั้นมันไม่มาหาเรา
ใช่
มีเงินไหม ป้าเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกันก่อน ไปถ่ายเลยไหมล่ะให้อาหารไหมให้ตอนให้อาหารไหมหรือถ่ายเลย
ก็ซื้อแล้วก็ให้อาหาร
ไป โอเค
สามห้าบาท
ไปซื้ออาหารกัน น้องงอนหรือเปล่า
ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวค่อยลง
เมื่อกี้เหมือนพี่บิวตี้เลย เหมือนพี่ชายบิวตี้เลย แต่ใช่คงเห็นบิวตี้อะมั้ง จำบิวตี้ได้ไหม บิวตี้เพื่อนพี่แบงค์อะ อันนี้ก็เชื่องมากเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่าเท่าไหร่คะพี่
เซ็ตละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อเซ็ตเซ็ตเซ็ต
เอาร้อยหนึ่งนะ
อืม ได้อะไรบ้าง
รับกี่ชุดดีคะ
ชุดเดียวฮะ
ค่ะได้เลยค่ะ อาหารเทลงพื้นได้เลยนะคะ ส่วนหญ้าทีละต้นสองต้นนะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะ แนะนำให้เป็นรูปมุมฝั่งนู้นจะสวยนะคะบางข้างหลังจะเป็น background ภูเขา
อ๋อขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาเอาอาหารเม็ดเนี่ยค่ะโรยรอบๆตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอง
ค่ะมาแล้วก็เอาหญ้าให้ทีละต้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้ประมาณเนี้ยให้กิน
อ๋อ
ถ้าให้ทีเดียวงับปุ๊บเขาไม่กินละน้ำลายเขาออกมันโดนตัว
อ๋อ
แล้วก็
มี มีหญิงด้วยนะ
อีกถาดหนึ่งให้ลูกค้าให้กับมือก็ได้พอเขาเข้าที่แล้วใช่ไหมคะให้กับมือเขามากินแล้วลูกค้าก็ถ่ายรูปมาจะได้สวย
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ๆพี่ไม่ต้องกลัวค่ะเขาค่ะเขาไม่ชน
เชื่องจังเลย
อยากให้ทีละการเนาะ
ได้จ้ะ
เวลาให้อาหารแล้วก็กางแขนนิดหนึ่ง
จ้ะ
ให้คว่ำอย่างนี้
จ้ะ
แกะเงยหัวขึ้นมาจะสวยอย่างนี้ลักษณะนี้ เวลาอีกคนหนึ่งถ่ายรูปใช่ไหมล่ะอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งไปให้อาหารแกะก็จับไปนี่วะจับ เราก็เอาอาหารนี่ด้วยแล้วรอบตัวเรา หรือว่าให้มือ
แล้วเดี๋ยวเขามาเอง
อะไรให้มือถ้าเขาไม่มาเราก็ดูมุดไหนก็เราเขย่าหน่อย
อืม
จากนั้นก็เอาหญ้านี้คว่ำอย่างนี้
อ๋อก็ได้รูปสวยเลย ขอบคุณมากนะคะ โอ้โหใส่โรเล็ก
เราจะป้อนทีละต้นหรือสองต้นเอา คุณพี่ถือนี่ให้เดี๋ยวผมเรียกน้องให้
น้องเมย์ อืม
อย่าลืมว่าเปื้อนน้ำลายแล้วตัวอื่นไม่กินนะเราจะป้อนทีละต้น
ใส่ทีละอัน
อ่าสองสามต้นได้แล้วแต่ ด้านนี้มาแต่รอดน้องแกะให้
จ้าพี่ลิน เดี๋ยวแป๊บนึง บอกพี่เขาแป๊บนึง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราต้องกินเสร็จพอดี อ่า คุณพี่ดึงมาทั้งต้นได้เลยนะคุณพี่จับอย่างนี้เดี๋ยวนะ จับเลยอย่างนี้อ่าจับ ข้างขวาด้วยน้องขึ้นมาขึ้นมานี่นะโอเค ค้างไว้ที่ไหนอ่าจับนี่ด้วยแล้วก็จับข้างเดียวกันนั่นแหละ
น้องเมย์ตัวไหนตัวนั้นมันกินแค่
ให้เขาคาบก่อนใจเย็นๆมันต้องรีบปล่อยอ่า
<laughs> อื้อเก่ง คนเยอะมาก ชอบไหม ไป ไป ไม่ระวังเหยียบอึ ไป มันอื้อเก่งมาก
อย่าทานอยู่
ฮะ ว่าไงคะ
ใช่
ไปค่ะ
ต้องดูโฟกัส
มันไม่ พี่ครับ อุ้มแกะครับ
อุ้มแกะห้าสิบบาทนะคะ
สแกนได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ชนไม่กระโดดใส่ ฟ้าสวยครับฟ้าสวย
นี่เขามีตู้ มีตู้ ถ่ายรูป โอ้มีคนเยอะมากเลยนะ คนเยอะมาก
ก็รอไปเพราะเราไม่ได้ไปนั่นแล้วไง รอเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว นั่งรอ
ไหวไหม
เอาเอาเอาบัตรไปจ่าย
มันมี
ลดได้สี่สิบบาทต่อใบ
อ่าฮะ เฮ้ยมันเก้าสิบบาท ไม่น่ารักอะ ที่รักเอาอะไร น้องน่ารักนี่น้องน่ารักมาก น่ารักจังเลย
ค่ะลูกค้าเป็นตัวอเมริกาโน่นะคะ
ไม่หวานเลยนะ
ขอคูปองหนึ่งใบค่ะ สำหรับเพิ่มแปดสิบบาท
โอนนะฮะ
สแกนจ่ายด้านนี้ได้เลยนะคะ นี่ได้เลย
เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ขอดูสแกนด้วยนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ เครื่องดังมารับค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ลูกค้าสองท่านครับ
วันนี้คนเยอะไหมคะที่คาเฟ่
ไม่เยอะครับผมนี้
อ๋อไม่ค่อยเยอะเนาะ
ครับผม
อ๋อ
คนร้านชาแหละครับคนที่มาร้านชาขนาดแค่นี้เนี่ยไม่เยอะเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
ขนาดนี้เนี่ยเป่าเป่าน้ำได้อยู่ครับผม
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ดีนะคนไม่ค่อยเยอะแล้วจะมีที่ตั้งกล้อง ให้ได้ใช้หน่อยซื้อเป็นพันเลย ให้ได้ใช้หน่อยซื้อเป็นพัน มีวางสะดุดนะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะกี่ท่านค่ะ
ดีค่ะ สองค่ะ
สองท่านนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะเป็นโต๊ะแชร์ทางด้านนี้ก่อนได้ไหมคะเพราะโต๊ะสองท่านร้านเราเต็มอะค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดมีโต๊ะสองท่านว่างเดี๋ยวหนูเรียกคุณลูกค้า
ได้ครับตรงนี้ได้เนาะโอเค
หรือว่าถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเราจะไปเป็นโซนด้านบนนะคะด้านบนจะเป็นแกลเลอรี่ค่ะ
อ๋อแต่ทีนี้มันจะมีวิวข้างนอกใช่ไหม ข้างนอกมันนั่งได้ไหม
ด้านนอกก็สามารถนั่งได้เหมือนกันค่ะคุณลูกค้าหรือว่าจะเป็นด้านบนก็ได้ด้านบนจะเป็นแกลเลอรี่ค่ะคุณลูกค้า หรือว่าจะรอนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวจะเอาข้างนอก เดี๋ยวจะเอาข้างนอกไหม
ในโซนไหนดีคะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
โอเค
โอเค
อนุญาตนะคะ อันนี้เป็นใบ
ไป เดี๋ยวเป็นสองออเดอร์นี้นะคะ
ไปตรงนู้น ไปไป นี่เหรอ ไม่มีแต่กระทะ อร่อยไหม
รสชาติดีอ่ะ
อร่อยไหม แล้วนี่เขามีอะไร
เม็ดเม็ดไงที่เราเคยกินที่ญี่ปุ่น แต่ชาเขียวสุดยอดเข้มข้น
เหมือนที่เราไปกินญี่ปุ่นเลยอะ
อร่อยมาก ไหนเขาปั่นจักรยานตรงไหนเรามาผิดป่ะ
เช่าตรงไหนถามเขาดู อ๋อนี่ไงเราต้องไปเช่าข้างล่างเราไปข้างล่างก่อน
เรามาถูกหรือผิด
ถูก เราต้องไปข้างล่างก่อน อากาศดีอะ
แล้วอันนี้เรามาอยู่ใต้กังหันเลยใช่ไหม เอออันนี้มันไม่หมุนเลยว่ะ
วิวสวยมาก
เพราะว่าเมฆมันลอย มามามา อ่าโอเค
เนี่ย
อืมไม่ก่อน
จักรยาน
มันมีแบบซ้อนไหมล่ะ
เออมีแบบปั่นสองคน
มีไหมไม่มีหรอก
ไม่มีแบบปั่นสองคนเลยอ่ะ
เอาดิ
คันเดียวกันจะปั่นสองคน
ไม่เอา เดี๋ยว ไปไปทีละคนอ่ะไปทีละคัน ของใช้กันวันที่แล้ว มันจะได้จอดวางสองคัน ไหนปั่นสองคนได้ไหน
นี่ไงนี่ปั่นสองคน
อ๋อเออเอาได้ ถ้าอย่างเงี้ยเอา หนูนึกว่ามาเป็นพ่วงข้าง คือว่าล่ะ
อืมเอาเดี๋ยวก็ได้ อุ้ย เอาเช่าตรงนู้นใช่ไหมครับพี่
อันนี้เหมือนสองนะ
เฉพาะเงินสดเหรอที่รัก
อืม
ที่เราปั่นไปอ่ะ ก็เกือบจะถึงอยู่แล้ว
เอาปั่นเดี่ยวสองคันครับ
เราว่าปั่นปั่นหนึ่งรอบแล้วก็
ครับ เอาได้ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ได้ไหมคะ ข้างล่างหมดเอาข้างบนหมด
อ๋อ เลือกได้เลยคันไหน คันนี้ไหมน้องเมย์
สีชมพูอันนึงแล้วก็สีเนื้อล่ะ
ได้ ได้หมดแหละ คันนี้ไหม
เออ ที่รักเอาคันนู้นปะ
อืม อุ้ยอย่างนี้มันยางแบนไหมอะ
เอายางนิ่มไม่เอานะหรือสีแดงก็ได้ไอ้สีสีเนื้อสวยกว่า
เอ้ยแม่สีนี้ เดี๋ยวเอาตั๋วให้ใช่ไหมคะ
เก็บไว้เลยค่ะตั๋ว
อ๋อ น้องเมย์คันไหนคันนี้ใช่ไหม โอเคได้หมดเลย
ทำอะไรพูดกัน
ไป เลย
ข้ามไปฝั่งพ่อดู
เอาพี่แบงค์ลืมน้องเมย์เลย
จบไปแล้วกับทริปเขาใหญ่ครั้งนี้ของเรา สองวันกับอีกหนึ่งคืน ความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในทุกๆวันนะจ๊ะ และฝากติดตามด้วยนะว่า อี พี หน้าเราจะพาไปไหน ขอบคุณมากๆจ้า